สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีลายสวยสดงดงาม นะตระกูลว่านนะท่านผู้ชมตระกูลว่าน นี่คือต้นว่านอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมลายของเขาถึงสวยงามโดดเด่นเป็นสง่าแบบนี้นะ นี่คืออันนี้ขออนุญาตหลบไปก่อนเนาะท่านผู้ชม หลบไปก่อนหลบไปก่อนเอ้ย อึ๊บเสื่องไว้ก่อนนางเอ้ย นี่คือ นะ ว่านนกคุ้ม นี่ โบราณเพื่อนบอกว่า ถ้าหากว่าชื่อ บ้านใครมีต้นว่านนกคุ้มอยู่ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าปกป้องคุ้มภัยจากพยันตรายที่เกี่ยวกับอัคคีภัยต่างๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ว่านนกคุ้มนี้ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะปกป้องเรื่อง พยันตรายที่จะไม่เกิดขึ้นในเรื่องของอัคคีภัย มันก็มีเรื่องเล่าหลายๆคนที่เล่าต่อกันมาเป็นความเชื่อนะ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นต้นไม้มงคลแหละ ว่านนกคุ้มนี่เพราะว่าเขามีลายสวยสดงดงาม เมตตาปกป้องคุ้มพยันตรายคุ้มภัยอัคคีภัยต่างๆนะโอ้แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยก็เป็นความเชื่อนะ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณจบคลิปนี้สิไปหามาปลูกจากกระถางน้อยๆนึงเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยมีไหมแบ่งมาสักกอหนึ่งสิเพิ่นว่านี่กำลังโดยเฉพาะต้นไม้มงคลที่กำลังจะผลิดอกออกใบนี่โบราณยิ่งว่ายิ่งมีความเป็นมงคลเพิ่นว่า กำลังจะมีโชคมีลาภมีวาสนา นอกจากนั้นแล้วว่านนกคุ้มยังเป็นไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทนะสปา หรือว่าบ้านเรือนโรงแรมระดับ5ดาวนี่มักสิเอาว่านนกคุ้มไปปลูกไว้ในกระถาง ในโชว์รูมเพื่อให้ลูกค้าท่านผู้ชมนี่ ได้เห็นความงามของลายของว่านนกคุ้ม ซึ่งจะผลิใบออกมาแล้วก็ออกดอกในช่วงฤดูฝนนะเสร็จแล้วในฤดูแล้งพวกเธอก็จะยุบใบลงไปอยู่ใต้ดินสักระยะหนึ่งพอได้ฝนได้ความชื้นก็จะแตกใบออกมานะแทงใบออกมา แล้วก็มีแทงดอกช่อดอกออกมาที่เราได้เห็นนี้นะ นอกจากนั้น ว่านนกคุ้ม ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกแล้วคุณตาวิถีไทยนะ อย่าบอกนะว่านนกคุ้มนี่ก็คือเป็นต้นไม้คลายออกซิเจนออกมาเช่นเดียวกันถูกต้องนะ ว่านนกคุ้มยังเป็นต้นไม้ที่ คลายออกซิเจนออกมาทางใบทำให้เราที่อยู่ใกล้ๆนี่รู้สึกสดชื่น สูดเข้าไปเนี่ยถึงแม้มันจะไม่มาก แต่มันก็มีความรู้สึกว่าบรรยากาศแถวๆนี้จะรู้สึกเย็นๆมีออกซิเจนนะสูดบุคือกลิ่นควันหรือ ควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่แถวๆกรุงเทพหรืออยู่ชานเมืองที่มีโรงงานหลายๆหรือว่าอยู่ในตัวเมืองเมืองใหญ่ๆที่มีรถราวิ่งขวักไขว่นะแออัดแล้วก็พ่นหมอกควันออกมา แม้ว่าจะไม่มากแต่มันมีหลายคันมันก็เลยทำให้มีแต่บรรยากาศของพวกควัน จากท่อไอเสียบ้างนะควันจากโรงงานบ้างอย่างนี้เป็นต้นเนาะ นอกจากนั้นแล้วคุณครู ยังเอาต้นว่านนกคุ้มนี้ไปไว้ใน สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เอาละ1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไปครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นว่านนกคุ้มไหน บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นสิ เด็กชายวิถีไทยยอมือขึ้นปั๊บ ที่บ้านของคุณปู่ผมมีครับคุณครูครับว่านนกคุ้มนี่แหละสวยกำลังสวยเลยช่วงนี้เพิ่นว่า <laughs> เด็กชายวิถีไทยนะ ในระดับมหาลัย อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาพวกเธอไปหาดูสิ แท้จริงแล้วว่านกคุ้มเนี่ยเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะไปหาข้อมูลมาแล้วก็มา present หน้าชั้นเรียน แล้วก็โพสต์ลง YouTube Line TikTok เพจเว็บไซต์ Instagram นะ เพจทีนี้ถ้าใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้ที่สามารถสร้างรายได้นะเป็นต้นไม้เศรษฐกิจอีกสายพันธุ์หนึ่งเช่นเดียวกัน หรือจะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้ ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะมอบให้กับบรรดาน้องๆเยาวชน ที่มาศึกษาดูงานที่บ้านสวนต้นไม้มงคลของคุณตาก็จะมีต้นว่านนกคุ้มนี่แหละให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันเพราะว่าเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามและก็ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยว่าซั่น <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ว่านนกคุ้ม ว่านมงคล ว่านประดับสวยงาม ว่านแห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม